โอ้ยเขาบ่มีหรอกมีแต่
บ่มีต้องลบจากนี้ไปดังข้างล่างแท้แล้ว
ไปดำบ่
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
ดำเอานะท่านไปลก
มากับสายฝนคือเก่าครับท่านผู้ชมสามครั้งในที่พระเที่ยงเดินทางมาหาปูเจกนี่มาหาลุงต้อม
มายามใดเนาะ
ฝนแห้งมื้อนี้ก็พาสายฝนเข้ามา
ไปหมก
ครบรอบสามแล้วได้ซุ่มนอกแต่
เลยครับมื้อนี้
ลบอยู่เถียง
บ่ได้
เห็นบอกครับท่านผู้ชมจนได้มาสัมผัสลุงต้อมอยู่ที่บนเถียงเลยครับมื้อนี้เพราะว่าฝนตกเนาะช่วงที่พระเที่ยงเดินทางเข้ามาก็ตกแห้งอยู่ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังตก
นี่
แต่ว่าลุงต้อมอยู่ข้างล่าง
ก็จบเจือครับมาเจอกับลุงต้อมเนาะมาเจอกับลุงต้อมอยู่ครับท่านผู้ชม
เปียกขึ้นมาแต่ดำหน้า
ซึ่งงวดก่อนนี่เห็นว่าท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งเด้อครับงวดก่อนที่ลุงต้อมเพิ่นว่าปูเจกเอางัวไปให้อยู่ในบ้านครับเอาเข้าไปในคอกเลยครับสองตัวเนาะ ซึ่งภาษา เขมร
พื้นบ้าน
พื้นบ้านเพิ่นนั่นเพิ่นจะแปลว่างัวนี่แปลว่ากูครับผม
อืมกูเก่าเออสอง
กูเก้า
กูเก้า
โตกันสองอยู่แล้วเพิ่นว่า
สองตัวก็คือสอง ครับ ก็สองเก้าตรงๆเลยครับก็เข้าอีกคือเก้าครับงวดนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเมื่องวดนี้งวดที่ผ่านมางวดนี้ลุงต้อมก็ว่าเพิ่นให้อีกคือเก่าครับก็เลยพอเที่ยงได้เดินทางมาติดตามไว้ฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นอยู่น้ำลุงต้อมความฝันหรือว่านาคน้อยเพิ่นมาที่ว่าปูเจกนํไปนํเพิ่นไปเอื้อนเพิ่นมาหาอยู่ที่ศาลเมื่อที่พอเที่ยงได้ทำการไหว้มื้อนั้นก็ปรากฏว่าเขาคือกันมื้อนั้นเขาทั้งบนทั้งล่างครับปูเจก งวดนี้เขาทั้งบนทั้งล่างเพราะว่านาคน้อยเพิ่นก็เน้นให้อยู่แล้วไปสี่ใส่กล่องกองใบไม้ที่มันเป็นเจ็ดหนึ่งสอง ครับผม ขมุนเอาก็ถูกอยู่แล้วหนึ่งเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะและอีกตัวหนึ่งก็คือ YouTube เสียงไทย ทูบเสียงไทยที่นาคน้อยเพิ่นจุดมันได้หนึ่งสองเก้าตรงๆคือกันกับลุงต้อมเลยครับมาท่านผู้ชมบ่ว่าหลายใหญ่ห่างครับท่านผู้ชมอย่าฝนสิมาแห้งเนาะมันสิสัมผัสบ่ได้ลุงต้อมกับเปียกครับนั่งยืนอยู่ทั้งทางกลางผมครับ
ดำหน้า ลงมาดำหน้า
พอลงน้ำหน้า
มาแต่ขึ้นดำหน้า
ว่ากลุ่มอ๋อครับท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้โชคได้ลาภกันสุขสุขคนเนาะไปครับบ่หลายยายห่างไปถามกับลุงต้อมเลยมื้อนี้ว่า
วันนี้ วันนี้
เพิ่นฝันหรือยัง
อ่าวันนี้ช่อง iStar Channel กับ สตาด้า Channel นะคะ ใช้กล้องตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
อ่ะครับไป
นี่ละเออชอบ
เดี๋ยวถามให้ให้ลุงต้อมอยู่ข้างล่างล่ะให้ลุงต้อมอยู่ข้างล่าง
เอออยู่นี่ละเมื่อกี้
เดี๋ยวจะส่งไมค์ให้ลุงต้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงขออนุญาตกลับกล่องกันแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม
นะคะ
เออ
ครับ
สวัสดีค่
เออ
กราบสวัสดีครับลุงต้
ะ
ครับสวัสดีครับ
อมสวัสดีครับโอ้เสียดายเนาะ
เออ
งวดก่อนหนึ่งอ่ะโอ้เพิ่นตามจริงเพิ่นไหนมาหลายงวดเนาะลุงต้อมเนาะ
เสียดาย ครับหลายเลยเจ็ดแปดแล้ว
เจ็ดแปดงวดหรอบ่เห็นบ่
เออ แปดงวดแล้ว
แต่ว่าหันเอาบ่เป็นแต่ว่าชาวบ้านเพิ่นหันได้กันสนั่นพันเพื่อน
เขาไปเอาเงินเขาไปเอาเงินกันแถวเจ้าของก็นั่งเบิ่งเขาเอาเงินเขาไปเอาเงินเขาว่า
โอ้ยบอกจะได้ตัวนี่ท่านผู้ชม
เออก็ว่าเออเอาก็เอามา
บอกจะได้ตัวเนาะเจ้าของเป็นคนฝันแต่ว่าคนอยู่คนคนเปล่าเงินเงินชาวบ้าน
เออ เออ เขาเอาเงิน
จักสิว่าจังไดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ต้องไอเนาะ
มันก็บอกว่าถือครับมันก็เป็นโชคไผหมานมันเนาะลุงต้อมอาจจะเป็นคน
น้องมินเนาะ
เป็นคนบอกบุญซื่อๆครับท่านผู้ชมแบ่งปันน่ะนะ
เออว่าเอาไปผู้ใดก็เอาว่าบ่ได้ว่า
ลุงต้อมกับผู้เจกเอามาให้ลุงต้อมลุงต้อมก็แบ่งปันกับชาวบ้านก็ได้มีโชคมีลาภกับลุงต้อมก็ถือว่าเป็นบุญบารมีอีกทางหนึ่งคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็บ่ว่าหลายยายห่างครับท่านผู้ชม จะมาสอบถามความฝันเลยว่าปู่เจกเพิ่นมาหาหรือยังงวดนี้
สอบถามความฝันเลย
มานอนหน้าสามคืนน่ะเนาะ ก็ลองมานอนเอาคักๆเบิ่งว่าเนาะก็นอนบ่หลับเลย เกือบแจ้งกันลุกไปกรีดยางเนาะมือสองมือ แต่กับฟันอยู่ปลายๆเนาะก็ว่าเออให้สองโต้ละนอนก็นอนเพิ่นว่าให้กำเพิ่นว่านะ
เพื่อให้กรรม
มือข้างเดียวนี่ให้กำกำให้ได้ บอกผู้มานํเพิ่นว่าบอกแม่ผู้มาให้กำ กำให้ได้กำข้างเดียวได้เพิ่นว่า เออกำกำข้างเดียวกำเอาอันเดียวข้างเดียว เพิ่นว่า กะไก่เคียงผู้ที่งวดว่างหันล่ะเพิ่นว่าเออไก่เคียงบ่ต้องไปไกลดอกแต่แต่แต่นี่ให้กำ กำมือข้างเดียวให้กำเอา มีอันเดียวมีอันเดียวและให้กำเอา
สงสัยงวดนี้ ที่ปู่เจว่าว่าคล้ายๆกับงวดเมื่อกี้อาจจะ
มันก็หนึ่งเก้าเนี่ย
มีหนึ่ง
หนึ่งเก้า
มีหนึ่งแต่ว่าถิ่มเจ็ดออกไป อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เขาบ่คะ
เออ
อืม
ผู้มานำกันใครบอกกันว่าแต่เราให้สองตัวสามตัวแล้วบ่ทันมาเพราะมาใหม่เนาะก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่าโอ้ คือแปลกว่า พอเทื่องก็ให้ก้ามผู้ใดผู้มานำก็ให้ก้ามเด้อก้ามข้างเดียว เพิ่นว่า
กำครั้งเดียว
กำเออ อันเดียวอันเดียวก้ามข้างเดียวมือหน้า ให้ก้ามให้หยิบเอานั่นอันนึง อันนึงแต่ว่ามือข้างเดียวให้ไปก้าม
อื
เออ
ม
กำ
ง่ายๆเออ เพราะว่าก้ำกะเก่าตี
เอากำจังไหนปะน้อยเอาเอาปะน้อยจะแปลว่าจังไหนปะน้อย
เออ
ป้าน้อยก็สิแปลว่าเป็นเก้าห้าแหล้ว
ฮะ
มือมือมันมีข้างเดียวมันห้านิ้วกำ
ไม่
เก้า
ไม่เลยอย่างดอกมันมีสิ่นเดียวนะมันมีท่อนเดียวนะว่างอยู่แต่ให้กำเอาอย่าเอาสองมือเด้ให้นี่ให้เอา มือมือมือขวาเนาะเออมือขวาน่ะกำ กำเลยกำพากันกำ
มันคล้ายๆคล้ายๆมีไม้ท่อนหนึ่งจังซี่บ่
มีมีมีอันเดียวใหม่นั้นมีอันเดียวให้กำเอา
อ๋อเพิ่นบอกให้กำเอา
อย่าอย่าเอาสองมือใดเอาเอามือเดียวเนี่ย
โอ้มือเดียวกำ
กำเออ
ไม้หนึ่งท่อน
หนึ่งท่อนแต่ให้เอามือ
ใช้มือกำไม้หนึ่ง
ให้กำเออให้กำเอา
ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งห้าเหรอ
คัน
เก้า เก้าห้าหนึ่ง หรือเก้าหนึ่งห้านี่ล่ะ
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้านี่สิบ่
อืมเก้าหนึ่งศูนย์ มือนี่ก็ห้านิ้วแม่นบ่ล่ะไม้ก็อันหนึ่งกำก็เก้า
นะคะ เก้าหนึ่งห้า
มันก็แปลตามตัว
เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้ผมนะให้ยกมาจังซี่เพิ่นว่านะยกวางซี่แล้วก็ให้กำโลด อย่าอย่ามือซ้ายบ่ต้องเอาบ่พร้อมเออผมก็ว่าหนึ่งเก้าผมผมจึงบ่กล้าเติมมาสามโตที่จริงมันก็ต้องมีหาแล้วเนาะแต่ว่าเอาสองโตว่าอย่าให้มันเพี้ยนนะ คือสองโตก็เอาไปก่อนนะเพราะว่าเราต้องมาอีกอยู่แล้วนะกำให้ได้ก่อนแล้วว่า
แต่ว่าเว้า
ตัวนั้นเดียวจังเอา
แต่ว่าตามตรงขันปูเจกว่าให้เป็นปริศนามามักจะถูกเนาะ
เออ
มักจะแม่นเด้
แต่ให้ตัวเลขที่บ่เข่าไดเออตัวบ่เข่า
จะแม่น แม่นอยู่ให้ตัวเลขบ่แปลว่าเขาเห็นบ่ให้แต่ก่อนจะ
เออ สามโต้สองโต้แล้วให้ทั้งล่างทั้งบนไดแต่บ่เข่า
งวดที่ผ่านมาคือกันลูกต้อมบอกแต่ก่อนเลยเนาะหกสามก็บ่บ่มีเลยเนาะเห็นบ่แต่ว่าคันบัดนี้เอางัวมาให้ผัดถูกบ่นี่งัวสองตัว
โอ้ยเถื่อนแหลก ครับ เออ ง่วงแงนหนาไปหาเนาะเพราะว่าบ่เอาเออ
เออลูกต้อมก็แปลให้ถูกเลย
กู้เก่าเด้อเพราะว่าเขมรกู้นี่งัวนี่เขาเอิ้นกู้นี่เก้าว่านะ
รอบนี้ว่ามีงวดตัว
อืม
บ่มีท่อนไม้ท่อนเดียว
แต่ว่าโดย โดยสำหรับในส่วนตัวของลุงต้อมในวันนี้ลุงต้อมแปลเป็นหนึ่งเก้าแม่นบ่คะ
หนึ่งเก้า บ่กราบสามโตแต่
อ๋อเป็นหนึ่งเก้า
โอ
เธอจอง้คิดว่าห้าหนึ่งเก้าอยู่แต่ว่ายกนิ้วหามาแต่บ่ยานมันเพี้ยนนะ
บ่แล้วก็บ่เป็นหยังเขาก็แปล
เออ
ก็ถ้า
เขาก็แปลหนึ่งเก้าเขาแปลจังซี่ก็ได้หนึ่งเก้าหรือว่าหนึ่งห้าหรือว่าห้าเก้าจังซี่
ถึงห้ามบ่ได้สามโตนอ
แล้วก็เอาเก่า
ก็ได้
แต่โดยส่วน
มาใส่
มันก็บ่หลายได้บ่หลายตัวได้เนาะป้าน้อยเนาะ
ตัวหนู
ก็เป็นเลขสามตัว
เพิ่น
โดยส่วนตัวหนู
เว้า มันก็ลามกเพิ่นก็ไปนอนเฮียงนะ
บอก
ลองกำเบิงเพิ่นว่าเพิ่นให้กำของเพิ่นใดเพิ่นไปนอนปูใด
กำ
ไปนอนเฮียงเออ ตอนแรกให้กำไม่ได้พอสามนะให้กำปูเบิงจังไดบ่ได้เพิ่นว่าโอ๊ยผู้ชายยังสิมากำกันเพิ่นว่ากันผู้หญิงก็ใกล้กำปูกันบ่กำบ่ได้
กำปู ไปว่าหามาแทน
เออ
เนาะจะได้หาก็มาได้
เพิ่นให้กำของเพิ่นโอ๊ยข่อยว่าปูคือเฮ็ดจังให้แต่
หายืน หายืน
มึงบ่กำมึงบ่ได้เพิ่นว่าโอ๊ย
หนูว่าเก้าหาหนึ่ง
จังให้เท่ข่อยว่าเออ
กันนั่นละ
ชัวร์
ก็สามตัวนี่แหละ
นอ
แปลสำหรับแปล
แล้วแต่คนจะ
เพิ่น
จากความฝัน
เพิ่นไปนอนมองไอ้แพร่ใดพกหันหลังอ่ะ โอ้ยปู่เอ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมอันมันผิดศีลธรรมใดบ่กรรมก็บ่ได้ เพิ่นว่าบ่ได้จักงวดไปก็บ่ได้อุ้ยอย่าให้บาปกรรมเด้อ
กำตัวเนาะ
ว่าเออ
เอาออกมาจากไม้เนี่ยมันบัง
โอ้ยก็ว่าโอ้ย
ไม้บัง
ไปวางเออ
พิลักพิเลศเนี่ยเด้อก็ว่าเนาะ
เออ
กลับมา
โอ้ยปู่คือจังให้แต่ว่านะบ่จังให้ดอกคันบ่กรรมบ่สู้บ่ได้พวกคนดอกมาลอยเถือกบ่ได้
คำบอกกรรมแม่นบ่
อันเออแม่บัวบอกแม่บัวก็บ่ได้ดอกเจ้าก็บ่ได้ก็สิอยู่จังซี่แน่ข่อยว่าใต้ตี อาน้อยก็ใต้ก็ว่าข่อยอยู่ เขามาซื้อป้าสองร้อยเนาะข่อยเมิดสองร้อยตอนย่างข่อยบ่ได้ซื้อหยังข่อย
อ๋อ
เจ้าซื้อเลขอีหยังมาหัน
ว่านะ ซื้อพวกมาตึกป้าได้ผมบ่ได้ซื้อสองเก้าใด
แน่
แล้วซื้อหยังบ่นี่จะความความจะของซื้อ
อันศูนย์แปดสี่
พวน
เพิ่นฝันเห็นสามตู้เพิ่นว่าข่อยเลยถิ่มปูซะบ่เอาดอกสองเก้าว่าเอาน้ำเจ้า
น่ะ
โอ้
เงินก็ให้มากข่อยก็ฝากเราไปซื้อเอาเอาน้ำเจ้าละเอาน้ำปู
งัวสองตัวเดี๋ยว
เพื่อพ่นค่ะ
เออ
พอเที่ยงจะจะทวนความความฝันของงวดก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะให้ฟังเนาะ
เออ
ค่ะบ่ได้
งวดก่อนนี่
ให้ยายน้อยงัวตัวแม่ได้เอาไปไว้คอกอยู่เฮือนได้หันไปข่อยบ่แนม มันก็เอิ้นหม้อหม้อได้มันห้องเนาะงัวเนาะข่อยก็บ่แนมว่าข่อยเครียดข่อยศูนย์ศูนย์จังได๋เอาซื้อให้แล้วแล้วว่าบ่ต้องได้ซื้อแล้วว่า เออคันว่า
งวดงวดก่อนนี่เห็นว่าลุงต้อม
งวดก่อนเออเพราะว่าพอเตือนนั่นนั่นคันแรกเลยได้นั่นเทื่อแรกได้ อุ้ยงวดสองโตเด้อพอเตือนกันตีง่ายๆกับสองเก้าล่ะกู้เก้าเนาะงวดสองโตคือบ่ยุ่งยาก
แม่น แม่นลุงต้อมก็แปลให้อยู่ว่ากูเป็นเก้ากูภาษาเขมรเพิ่นแปลว่ามันมันกูเก้า
เออ เออ สองโต ดีก็บ่ได้เนาะสองโตมันก็เอาแต่ว่า
เจ้าฝันแม่นอยู่
เออแต่ว่าโอ้
ฝันแม่น
ว่าเล่าบ่ถือเลยล่ะ
ก็ว่าเออเอาบ่ได้เออ
ฝันแม่นลุงต้อมนี่ฝันแม่นยอมรับอยู่ว่าฝันแม่นคันฝันแบบว่าเป็นปริศนานี่
เออ อืมกันพิจารณา
มักจะตรงมักจะตรงพร้อม แล้วแปลมานี่ตรงอยู่เรื่อยเด้
อืม
งวดที่ว่าเอากบให้สองตัวคือกันเห็นบ่
อืม
งวดนั้นก็บ่เป็นสองเก้าคือกันบ่
เออ
หรือเก้าสอง
เก้า
เก้าหยัง
งวดนั้น
สอง
เก้าสอง
เก้าสอง
แต่เทื่อแรกเดินนอนเทื่อแรก
เก้าสองเก้าหนึ่ง
เราใช้แม่บัวผู้เจ้าเราปิ่งปลากินอยู่หลังศาลมีแต่ปลานิ่น
นี่
คืนแรกใด
เออ
กินไป ป้าอยู่นี่ล่ะป้าอยู่นี่คือเอาไว้ให้กินให้ปิ้งกินเด้อบ่ให้ต้มก็เต็มยายพูดยายหยังนอกก็ห่มกินแต่ในกลุ่มเด้อปิ้งเด้อปิ้งปลากินไปอย่าต้มบ่ต้องต้มดอกปิ้ง คือต้องปิ้งอยู่เถียงนั่นล่ะว่าอานักหน่อย
ปิ้งปลาอันที่มันเป็นแปดแปด
ครับเบิ้งครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะมาสรุปตัวเลขที่ลุงต้อมฝันในงวดนี้ครับ
เลข
บ่ถือแต่เลขแล้ว
ซึ่งลุงต้อมฝันว่าปูเจกมานอนน้ำละให้กรรมให้กรรมของลุงของปูเจกนั่นแหละครับผมเนาะ ลุงต้อมเพิ่นก็แปลให้ครับ แปลให้ทุกงวดละครับอยังงวดที่ผ่านมาลุงต้อมก็แปลให้ว่าปูเจกเอางัวมาให้สองตัว งัวกับภาษาเพิ่นก็เอิ้นกูกูกับเก้าก็เป็นสองเก้าเนาะครับเนาะงวดนี้ลุงต้อมก็แปลให้คือเก้าครับ แปลให้ก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ครับตัวที่ลุงต้อมเพิ่นแปลให้ แต่ว่าลุงต้อมว่ามีมือหนึ่งที่ลุงต้อมฝันว่าปูเจกให้เอาปลามาปิ้งกินครับเป็นปลานิ่นเนาะเป็นปลานิ่นแต่ว่าลุงต้อมจะแปลบ่คือหมูครับเพราะว่าส่วนมากคนจะแปลปลานี่เป็นแปดแต่ลุงต้อมบอกว่าปลาเป็นหาครับฉะนั้นแล้วลุงต้อมก็เลยจะจับใส่ เพื่อว่าท่านใดชื่นชอบสามตัวเนาะก็คือห้าหนึ่งเก้า แต่ว่าคันให้เน้นนี่จะเน้นเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับแต่นี่เป็นชุดที่ย้ายออกมาก็เป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าห้าเก้าก็หมุนออกจากนี่แหละครับหมุนออกจากสามตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าท่านใดทุนน้อยบ่อยากลงทุนหลายก็ลองเบิ่งครับตามที่ลุงต้อมฝันทุกครั้งลุงลุงต้อมแปลให้ทุกครั้ง ก็มันจะตรงเป๊ะๆเลยครับท่านผู้ชมอย่างงวดก่อนกับฝัน ที่พอเที่ยงว่าออกไปล่ะครับเอางัวมาให้ก็แปลให้เป็นสองเก้าก็เข้าตรงๆเลยเนาะ ฉะนั้นแล้วก็เบิ่งเอาแล้วก็พิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับ ส่วนเลขปูเจกต้องรอนาคน้อยครับผมรอนาคน้อยเพิ่นมาขอถึงจะได้ทั้งล่างทั้งบนอย่างงวดที่ผ่านมาเนาะ ถ้าท่านใดชื่นชอบเลขของปูเจกก็ให้รอติดตามกับนาคน้อยครับ คลิปนี้ก็เป็นความฝันของลุงต้อม ลุงต้อมบอกเขามาแล้วประมาณ เจ็ดแปดงวดครับผมความฝัน คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับขอขอบคุณขอบคุณลุงต้อมครับผมที่ให้ข้อมูลนะครับ
นี่เด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา
บอกเพิ่นเด้อเดี๋ยวข่อยสิมากำเบิ่ง
channel ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับมื้อนี้ก็มาน้ำสายฝนเบิ่งเอาเลยครับสายฝนก็ยังมาอีกคือเก่า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมันหมานกันสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บอนเด้อครับมื้อนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะเดินทางไปต่ออีกครับเดินทางไปต่ออีกเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกครับท่านผู้ชมมันหมานกันสู่ผู้สู่คนไปละครับไปกับสายฝนคือกัน เบิ่งบักฮุงเพิ่น
บางท้องฟ้าครึมๆมาอยู่บ่ได้